สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวบรวมข่าวสารรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งรถกระบะ SUV หรือรถไฟฟ้าที่นี่เราจะอัปเดตให้คุณได้รู้ก่อนใคร ถ้าคุณเป็นคนรักรถอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา วันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งรถ SUV ขนาดเล็กที่หลายคนรอคอยและถือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Baby Land Cruiser ปี 2025 ครับ Toyota Baby Land Cruiser คือรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก Land Cruiser รุ่นพี่ที่มีชื่อเสียงมายาวนานในด้านความทนทาน ความสามารถในการลุยทุกเส้นทางและเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่งแต่ในเวอร์ชันใหม่นี้ Toyota ได้ออกแบบให้มีขนาดเล็กลง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือเส้นทางแคบๆ โดยยังคง DNA ของ Land Cruiser ไว้ได้อย่างชัดเจน สำหรับดีไซน์ภายนอกของ Toyota Baby Land Cruiser 2025 ต้องบอกเลยว่ามันสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นครับด้วยดีไซน์ทรงกล่องที่ดูแข็งแกร่ง พร้อมด้วยกระจังหน้าทรงเหลี่ยมและไฟหน้าเลดแบบกลมคู่ที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่ทันสมัย เหมือนนำเอารูปทรงของ Land Cruiser รุ่นเก่าๆมาผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่อย่างลงตัว ในส่วนของกันชนหน้าและหลังถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการลุยเส้นทางวิบาก มีการยกความสูงจากพื้นมากพอที่จะรองรับการขับผ่านทางขรุขระหรือเส้นทางธรรมชาติ และแน่นอนครับว่ามีการติดตั้งแผ่นกันกระแทกด้านล่าง เพื่อปกป้องช่วงล่างจากการชนหรือขูดกับหิน ขนาดตัวรถของ Baby Land Cruiser อยู่ที่ประมาณ 4.3 เมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่ม SUV ขนาดกลางเล็กเหมาะสำหรับทั้งคนเมืองที่ต้องการรถลุยๆ แต่ไม่ใหญ่เทอะทะและคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบออฟโรดเบาๆ ในช่วงวันหยุด มาดูในห้องโดยสารกันบ้างครับภายในของ Toyota Baby Land Cruiser 2025 ถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่เน้นความทนทาน ใช้วัสดุที่ดูแลรักษาง่ายและมีการตกแต่งที่ให้กลิ่นอายของรถออฟโรดแท้ๆ เช่นแผงหน้าปัดแนวนอน ปุ่มควบคุมขนาดใหญ่ที่สามารถใช้งานได้แม้ใส่ถุงมือ รวมไปถึงจุดยึดสัมภาระต่างๆ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางแบบแอดเวนเจอร์ หน้าจอแสดงผลขนาด 9 นิ้วแบบสัมผัสรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางกล้องมองรอบคันและระบบเชื่อมต่อไร้สาย ภายในห้องโดยสารมีที่นั่งแบบ 2 แถว 5 ที่นั่งพื้นที่เบาะหลังกว้างพอสมควรสำหรับการโดยสารแบบครอบครัว และสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้ตามความต้องการ ในด้านของขุมพลัง Toyota Baby Land Cruiser 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรไฮบริดแบบเดียวกับที่ใช้ในรุ่น Corolla Cross ซึ่งให้สมรรถนะในการขับขี่ที่เพียงพอและประหยัดน้ำมัน โดยระบบไฮบริดนี้จะช่วยให้การใช้งานในเมืองลื่นไหล และยังให้แรงบิดที่เหมาะสมในการขับบนเส้นทางลุยๆอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร ซึ่งให้กำลังสูงสุดประมาณ 150 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ CVT หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD ที่ปรับการส่งกำลังอัตโนมัติเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนน ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบอิสระซึ่งช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลทั้งบนถนนเรียบและทางลูกรัง พร้อมทั้งมีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมการลงเขาเพื่อเสริมความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยโดยใส่ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง อีกจุดเด่นของรุ่นนี้คือความสามารถในการลุยน้ำได้ลึกถึงประมาณ 500 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรสำหรับ SUV ขนาดเล็กอีกทั้งยังมีมุมเงยและมุมไต่ที่ดี ไม่แพ้รุ่นพี่เลยทีเดียว ในส่วนของราคานั้นในตลาดญี่ปุ่นโตโยต้าตั้งราคาพื้นฐานของ Baby Land Cruiser ไว้ที่ประมาณ 3 ล้านเยน ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ 750,000 บาท โดยราคานี้เป็นรุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อน 2 ล้อ สำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ และรุ่นที่ใช้ระบบไฮบริดราคาจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 850,000 ถึง 950,000 บาท หากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งแน่นอนว่าอาจมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดหรือภาษี ราคาขายในไทยอาจจะเริ่มต้นประมาณ 899,000 บาทไปจนถึง 1,090,000 บาท ขึ้นอยู่กับออปชันและระบบขับเคลื่อน หลายคนคงสงสัยว่า Baby Land Cruiser แตกต่างจาก Toyota Yaris Cross หรือ Corolla Cross ยังไงคำตอบคือ Toyota ตั้งใจให้รุ่นนี้มาเติมเต็มตลาด SUV ที่เน้นการลุยและภาพลักษณ์แบบออฟโรดจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่รถครอบครัวหรือรถใช้งานในเมือง จึงมีการออกแบบช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนให้ใกล้เคียงกับ Land Cruiser รุ่นใหญ่เพียงแต่มีขนาดเล็กลงและราคาจับต้องได้มากขึ้น หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการเดินทางไกล ขับรถขึ้นเขาข้ามลำธารหรือออกไปเที่ยวตามธรรมชาติในวันหยุด โดยยังต้องการความคล่องตัวในเมือง Toyota Baby Land Cruiser คือรถที่ตอบโจทย์มากๆ ภาพลักษณ์ของรถก็โดดเด่นไม่ว่าจะจอดที่ไหนก็สะดุดตาด้วยดีไซน์แบบเหลี่ยมที่เรียบแต่เท่ ดูบึกบึนในสไตล์คลาสสิกแบบ Land Cruiser แถมยังมีตัวเลือกสีที่หลากหลาย เช่นสีเขียวโอลีฟ น้ำเงินกรมท่า ขาวมุก และสีทรายแบบ Desert Sand ที่เหมาะกับสายลุยตัวจริง อีกหนึ่งความน่าสนใจคือโตโยต้าอาจมีแผนทำรุ่นตกแต่งพิเศษหรือรุ่น GR Sport สำหรับผู้ที่ต้องการความสปอร์ตและดุดันมากขึ้น พร้อมอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นบันไดข้าง หลังคาแร็ก ชุดกันชนพิเศษ และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Baby Land Cruiser ปี 2025 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ SUV ขนาดเล็กที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ เพราะรวมความแข็งแกร่งความประหยัดและความสะดวกสบายในรถคันเดียวเหมาะทั้งกับคนเมืองและสายแอดเวนเจอร์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ Toyota Baby Land Cruiser รุ่นนี้ถ้ามีโอกาสเข้ามาขายในไทยจริงๆ ด้วยราคาประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านกว่าบาทคุณคิดว่าคุ้มไหมสำหรับรถออฟโรดขนาดกระทัดรัดจาก Toyota คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือถ้าอยากให้เรารีวิวหรือพูดถึงรถรุ่นไหนเพิ่มเติม ก็บอกมาได้เลยเรายินดีจัดให้เต็มที่ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ ข่าวสารจากวงการรถและรีวิวแบบเจาะลึกจากเราครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ